ทาคาราโทมิ Beyblade Burst Super King Brave Valkyrie ในส่วนของ combo ของ Valkyrie เขาก็จะให้ อ่าชิป Valkyrie มาครับกับ ชิปอีกอันหนึงที่เป็นตรงกลางเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้ตรงไอ้ตรงชิปตรงเนี้ยเป็น Valkyrie แน่นอน แต่ตรงกลางสีแดงๆเนี่ยไม่รู้นะ นี่นะเป็นชิปตรงเนี้ยผมไม่รู้เรียกเรียกว่าอะไรเรียกว่าอะไรวะ Super King ชิปปะจำไม่ได้ <laughs> ครับนี่ก็เป็นชิป Valkyrie นะครับ สวยงามมาก จะเห็นได้ว่ามีลายของ เหมือนของบารูโตะเหมือนคนใช้ของเขาด้วยนะครับผม โอเค มาดูตรง base เลยดีกว่า base เขา base เขาก็ให้ base อ่า Brave มาเป็น base ของ Valkyrie นะครับ สีฟ้าเหลืองตัดแดงขาวสวยมาก ในในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะเกาะก็จะประกอบไปด้วยพลาสติกกับยางครับตรงนี้ส่วนตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ ส่วนตรงนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นยางนะผมว่าน่าเดาน่าจะเป็นยาง นะครับผมในส่วนของอ่า base นี้เนี่ยมันสามารถชนกำแพงแล้วอย่างนี้มันจะบีบได้ปะ มันจะเข้าไปได้ทำให้แรงดีดมันเพิ่มขึ้นปะ ใช่แรงดีดมันเพิ่มขึ้นทำให้มันตีแรงขึ้น บอกได้เลยว่า Valkyrie ร่างนี้เนี่ยมัน Valkyrie ที่ตีแรงสุดละ ต่อไปก็เป็น แซด ซี นะครับอ่า อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่า disc นะ เขาเรียกว่า แซด ซี นะครับผมในส่วนของ แซด ซี อันนี้เนี่ยก็จะเป็นสีแดงนะครับ แดงใสกับแดงอ่อนนะครับ อ่าส่วนตรงนี้ก็จะเป็นยางครับ นี่ เป็นยางเป็นยาง เท่เท่เท่อันนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อให้มันประมันประทากันไหนปะอ่ะมันพอดีกันเลย ออกมาออกแบบมาให้ตรงนี้ใส่อยู่แล้วอ่ะ อันนี้ก็มีเป็นโหมดด้วยนะ เป็นโหมดอันนี้ นี่เป็นโหมด ซิกโหมดนะครับ เป็นโหมดที่น่าจะเอาไว้ตีหมุนซ้ายไม่ก็หมุนขวานะครับผม โอเค ต่อไปก็เป็น driver นะครับ driver เขาให้ Evolution นะครับ แต่รอบนี้เขามาเป็น Dash นะครับ โอ้โห Dash อีกแล้ว รีวิวตัวอะไรเป็น Dash หมดเลยวะ <laughs> โอเค ให้รอบนี้เขาให้มาเป็น Dash นะ Dash ที่จะทำให้เบล็อกมันแข็งขึ้น เคยพูดไปอยู่คลิปหนึ่งคลิปลองกินุได้แหละ นี่ก็เป็น combo ของเขานะครับเอามาเราจะมาสอนวิธีประกอบ Beyblade ภาคนี้กันครับ เป็นภาค Super King นะครับ มันจะประกอบคล้ายๆกับ จี ที นะครับ แต่ อาจจะไม่คล้ายทุกส่วนนะครับผม โอเค อย่างแรกเลยเราเอาชิปมาก่อนแล้วก็เอา layer มาก่อนนะครับ เอาชิปจะเห็นร่องตรงนี้นะฮะ ร่องตรงนี้เอาชิปวางอย่างนี้ วางทาบไปเลยฮะวางเห็นปะเห็นปะ วางงี้วางลงร่องเนี่ย วางตรงร่องเห็นปะเห็นปะไม่ใช่ร่องแล้วก็แล้วก็หมุนอะหมุนให้มันเข้าล็อกในนิดนึง หมุนนิดนึงนะครับหมุนหมุนนี่นี่นี่เข้าเลยเห็นปะ เอาดูอีกรอบดูดูอีกรอบเข้าแล้ว เข้าล็อกแล้วนะว่าเป็น Valkyrie แล้วนะครับ หมุนหมุนนะฮะหมุนให้นางก๊อกนะครับ <coughs> นางก๊อกนางแก๊กไม่รู้จำไม่ได้ ต่อไปก็เป็น แซด ซี นะครับ วิธีการใส่ แซด ซี เนี่ย มันจะไม่เหมือนกับดิสทั่วไปนะเพราะว่ามันนี่เป็น แซด ซี นะมันจะออกแบบมาใหม่นะครับผม ดิสทั่วไปก็ใส่หมุนอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันนี้ไม่ต้องนะครับ อ่า เราเสียบเข้าไปเลยครับเราเราจะเห็นอันนี้ไหม เห็นตรงร่องนี้เห็นปะมันมีสามแฉกอยู่ เห็นตรงนี้ร่องนี้ไหมเนี่ยมีเหล็กสามแฉกเหมือนกันนะครับ เอาประกบกันเลยนะครับเห็นปะประกบกันเลย ปุ๊บนี่ได้ไปแล้ว Brave Valkyrie โอ้ โอ้เดียวทีได้แล้ว Brave Valkyrie แล้วก็อันนี้เป็น Evolution นะครับ ใส่เข้าไปเลย หมุนแก๊กนี่ได้แล้วนี่ นี่ได้แล้วได้แล้ว แล้วก็ในส่วนของ Sig Mode เนี่ยก็สามารถเอาอันเนี้ยออกมา แล้วก็ ดันอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็น Sig Mode ได้ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม จุดโจมตีจะเยอะขึ้น เห็นปะ จุดโจมตีจะเยอะขึ้นนะครับในในหน้าที่นี้เนี่ยผมจะลอง ใช้อันนี้ก่อนนะครับ ในสนามดู ว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ มาเจอกันในสนามเลยครับ โอเค ก็มาถึงสนามไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมวันเราจะมาสาธิตก็ดูเลยว่า Valkyrie ร่างนี้มันเก่งไหม ตัวนี้มาเลย Phoenix Dead Phoenix นะครับ combo ก็น่าจะเป็น original นะ แต่เป็นเหล็กเป็นเหล็กสิบ เราดูกันว่าจะเป็นยังไงครับ ดูกัน โอ้แพ้ Phoenix แพ้นะครับ Spin Finish นะครับ Spin Finish อีกแล้วนะครับ เก่งนะ เก่งนะ ลง Phoenix ได้ก็ถือว่าเก่งนะ อ่า Over Finish นะครับ โอ้โห เก่ง เป็น เป็นเบที่เก่งนะ แนะนำให้ซื้อมาเล่นนะ ตอนนี้เข้าไทยอยู่แต่ราคาที่ประมาณสามร้อยกว่าบาทนะ เดี๋ยวเรามาลองกับตัวหมุนซ้ายบ้างนะครับ เรามาลองกับ Valkyrie ปะทะ อ่าฮองกินุสดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงครับ ดูกัน อุ้ยอุ้ยอุ้ย Over Finish นะครับ Over Finish รอบที่สองนะครับ อ่าสูสีสูสีว่ะ over finish นะครับ ตอนนี้ over finish ก่อนนะครับ ตอนนี้ได้ไปสองแต้มแล้วนะครับ อ่ะ อุ้ย over finish นะครับ อ่า นี่ชนะอีกแล้วนะครับผม โอเค เราไปสรุปกันเลยดีกว่าว่าตัวนี้เก่งไหม ผลการเล่นเมื่อกี้นี้นะครับทำให้ผมรู้ว่าตัวนี้มันเก่งมากเลยนะ อาจจะมีแพ้ไปบางช่วงนะ เพราะว่ายังไม่ในโม ถ้าโมเนี่ยบอกเลยว่าเก่งโคตรๆนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะเราจะมาโมตัวนี้กันนะครับ อาจจะโมก็ได้ หรืออาจจะไม่โมแล้วแต่อารมณ์ผมนะครับผม โอเคสำหรับ สุดท้ายเนี่ยแนะนำให้ซื้อไหมตัวนี้ เป็นผมผมแนะนำให้ซื้อนะ เพราะว่า มันเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมากเลย ตัวนี้ไม่แถมที่ชูดนะ ตัวนี้ไม่แถมที่ชูดนะครับผม โอเค ลองลองซื้อตัวนี้มาเล่นดู ที่ชูดก็ซื้อแยกได้นะครับ ซื้อแยกอ่ะ มีสะเก็ดไฟนะที่ผมรีวิวที่ที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ไปหาดูกันได้นะ ดีดีดีแนะนำให้ผม แนะนำให้เล่นดีมากดีมาก เป็นตัวเริ่มต้นที่ดีนะครับ เล่น Attack เนี่ยดีมากเลย ตัวนี้ Attack ดี ถ้าใครชอบ Attack เนี่ย ตัวนี้ผมแนะนำ ดีมาก ดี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  โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ฟูฟ